สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมนูชวนชิมค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารเช้ากันแต่จะเป็นร้านอะไรนั้นเดี๋ยวตามจะเข้าไปข้างในกันเลยค่ะตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้แจ็คมาอยู่ที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเข้ามาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำกับทางรายการเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นแฟนประจำของ
ค่ะ
RTV นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ดิฉันนางกัลยาชื่นไมตรี ก็ทุกคนที่เรียกเรียกกันก็คุณแม่เบลอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะคุณแม่เบลค่ะ
ก็วันนี้ก็ดีใจที่มีน้องมาเยี่ยมถึงร้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องนี้ก็ประมาณลูกแล้วล่ะ
<laughs> ค่ะร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะครัวเช้า
ครัวเช้านี้ได้ได้ได้ชื่อว่าครัวเช้ามันจะเน้นพวก อาหารเช้านะลูก
อืมค่ะคุณแม่
ที่ที่ร้านเนี่ยก็คือจะเปิดอาหารเช้า
อือฮึ
ก็จะยื่นยาวไปถึงก็เป็นอาหารเที่ยง
อือฮึค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็หลังจากอาหารเที่ยงเสร็จไปแล้ว ตรงครัวเราก็ปิดค่ะ
อ๋อค่ะแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่เลือกมาทานอาหารเช้าที่นี่ติดใจอะไรในในอาหารเช้าที่นี่อาหารเช้าที่นี่มีเมนูอะไรพิเศษซึ่งเยอะมากค่ะคุณผู้ชมคุณแม่เตรียมไว้
ค่ะ ค่ะ
แต่ละเมนูนะคะคุณแม่ล้วนแล้วแต่พิเศษแล้วก็เพื่อสุขภาพใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำแต่ละเมนูเลย
ค่ะ
ค่ะเริ่มจาก
จะจะพูดถึงนะคะ
ค่ะ
ที่ที่ครัวเช้าเรามันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อือฮึ
ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ
ค่ะ
ถ้าอย่างคนดูแลสุขภาพ
ค่ะ
จะชอบแวะเวียนมาทานอาหาร
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงรักสุขภาพมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ จะทานเมนูอาหารของเราแล้วจะไม่อ้วนที่นี่ถ้าพูดถึงเรื่อง
อือฮึ ค่ะ
ปาตังโก
ค่ะ
เราจะไม่มีนะคะ
อือฮึ
ค่ะก็ในในส่วนที่เป็นยังไงทุกคนก็คงทราบนะคะแต่ที่นี่เราจะไม่มีเราจะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพทั้งนั้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แต่เราก็เน้นให้ความอร่อยตรงนั้นด้วย
อือฮึทั้งสุขภาพทั้งความอร่อยแล้วก็หน้าตาแปลกๆด้วยคุณแม่เนี่ยแจ็คมองดูเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำแต่ละเมนูเลยค่ะเริ่มจากจานแรกเลยค่ะ
นะคะ ค่ะ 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 อย่างอย่างตรงนี้ที่ทำมาก็จริงๆเมนูเราอยู่ในใน
ในเมนูอาหาร
เมนูอาหารนี้จะเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่จริงๆแล้วเรื่องลูกสำรองก็คือบ้านเราเรียกหมากจอง
ค่ะ
ที่นี่แต่วันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอามาโชว์
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ในเมนูนี้ก็มี
ค่ะ
เพราะว่า ตรงนี้จะดังเรื่องลูกสำรองที่นี่เราจะเอามาทำซุปร้านตรงครัวเช้านี่เราจะมานำนำหมากจองหรือว่าลูกสำรองนี้มาทำเป็นซุปซุปนี้เราก็ทำแบบสไตล์น้ำแดงให้ให้คนได้ทานทั่วไม่ว่า
อือฮึ ที่นี่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จะเกี่ยวกับอาเซียนหรือว่าจะอินเตอร์
อือฮึ
ทานได้ทุกคนนะคะค่ะ
ต้อนรับทุกคนเลย ทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะ
ค่ะได้แล้วก็อย่างลูกสำรองนี้เราก็มานำทำเป็นของหวานลอยแก้วหรือว่าเป็นพวกในน้ำเครื่องดื่ม
ค่ะ ค่ะอื ม ค่ะ
สมุนผสมกับน้ำพวกสมุนไพรต่างๆมีเยอะมาก
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่วันนี้เราไม่ได้เอาออกมาแต่ว่าวันนี้ในรายการที่
อือฮึ ค่ะ
หน้าตาแปลกหน่อยที่เราเอาออกมาโชว์นะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
อย่างเช่นตัวนี้ปกติไข่กระทะมันจะมีไข่กระทะธรรมดาจะเป็นไข่ดาวใช่ไหมลูกจ้ะ
ใช่ค่ะคุณแม่เห็นปกติเป็นไข่กระทะทั่วไปอันนี้พิเศษมากคุณผู้ชม
ที่นี่จะมีหลายหลากไข่กระทะ
ค่ะ อือฮึ
อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นไข่กระทะห้าเซียน
ค่ะ
นะคะมีตั้งแต่ไข่กระทะห้าเซียนไข่ระเบิดไข่อบหอมไข่กระทะธรรมดาที่นี่มีแต่วันนี้
มีอะไรบ้าง ค่ะ อืม ค่ะมีให้เลือกหลายเมนู
มีเมนูตัวนี้
ค่ะ
ในในทำไมถึงเรียกว่าห้าเซียน
ค่ะ
ก็ก็เห็นไหมฮะเม็ดแปะก๊วยมีอยู่ห้าเม็ด
อืม ค่ะ
เราเอาตามฤดูกาลถ้าฤดูกาลไหนมีเม็ดบัวเยอะๆเราก็จะใช้เป็นเม็ดบัว
อืมค่ะ
แต่ตรงนี้ใช้เป็นแปะก๊วย
เรียกว่าเอาผลไม้ธัญพืชตามฤดูกาลมามา matching ใส่กับอาหาร
ถูกต้องค่ะ มา ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในเนื้อเนื้อไข่อย่างอย่างคุณผู้หญิงไม่อยากทานไข่สองฟอง
ค่ะ อืม
ตัวนี้มันมีไข่แค่ฟองเดียวแต่ตรงเนื้อไข่ที่ทดแทนมาก็จะเป็นถั่วทองหรือว่าบ้านเราเรียกว่าถั่วเขียว
ค่ะ อืม อ๋ออันนี้ก็เพื่อสุขภาพ
ค่ะก็ผสม ในในเนื้อเนื้อไข่เป็นอาหาร
ค่ะ จานถัดไปเลยค่ะอันนี้แปลกมากๆไม่เคยเห็น
ค่ะ ถัดมาตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวถั่วทอง
ค่ะ
ในคนทำเขาจะบอกว่าไม่ใช่ว่าใครก็จะทำได้มันเป็นอาหารเวียดนามเวียดนามในงานสิริมงคล
อือฮึค่ะ อ๋อค่ะ
สิริมงคลงานแต่งงานงานมั่นงานอะไรเขาถึงจะทำออกมาแต่ค่ะที่นี่มีเพราะว่าที่เน้นเพราะว่าเขาเป็นสุขภาพมากเพราะมันไม่มีเนื้อสัตว์อยู่ในนี้มันจะเป็นแบบ
อือฮึแต่ที่นี่มี ค่ะ อือฮึ มีส่วนผสมของอะไรบ้างคะคุณแม่
ถั่วใช่ อยู่ในนี้มีมันจะมีถั่วทองนะคะแล้วก็มีงาขาวงาดำ
ค่ะ อือฮึ
มีพวกธัญพืชหอมเจียวอะไรอย่างนี้นะคะ
อันเนี้ยสุขภาพจริงๆงาดำ
ค่ะสุขภาพค่ะงาขาวงาดำค่ะ
ถั่วทองค่ะ
ค่ะ
สุขภาพมากยังไงสาวๆนะคะที่รักสุขภาพเดี๋ยวเรามาลองทานเมนูนี้กันค่ะถัดไปเลยเอาอันนี้ก่อนอันนี้ก็น่าทานั
ถัดไป ต วนี้ก็คือโจ๊กเก้าซับ
ค่ะ
ทำไมถึงว่าเรียกว่าโจ๊กเก้าซับคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมีตำนานจริงๆก็คือในตำนานของจีน
ค่ะ ค่ะ
ก็พอดีลูกสาวเขาก็ค้นมาในตำนาน
อืมค่ะ
ว่าในของจีนเขามีแปดเซียนนะแม่เขามีโจ๊กแปดเซียน
อ๋อ
แต่คุณแม่ลองทำโจ๊กของไทยเราต้องเป็นเก้าเซียนทำไมถึงว่าเรียกเก้าเซียน
โจ๊กเก้าเซียน ค่ะ ค่ะ
เราใช้ข้าวอยู่ในตรงนี้ห้าชนิดแล้ว
มีอะไรบ้าง
มีข้าวพวกอ่าอย่างข้าวพวก
ข้าวกล้องข้าวหางงอก
ข้าวหางงอก ข้าวกล้อง
ค่ะ ค่ะ
ข้าวหางงอก
ค่ะ
ข้าวหอมมะลิ
อืม
พวกออร์แกนิกทั้งหลายจะอยู่ในตรงนี้เลยค่ะข้าวดำข้าวแดงอะไรอยู่ในนี้หมดนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะเพื่อสุขภาพอีกแล้ว
แล้วค่ะใช่ก็ที่มองเห็นมีงาขาวงา
ที่โรยโรยหน้านี่ก็
ค่ะก็จะเป็นข้าวเหมือนกันข้าวข้าวห้าสีเหมือนกันที่เราใช้
ค่ะ อ๋อ
แต่ทุกอย่างต้องเป็นออร์แกนิกต้องเป็นปลอดสารค่ะทุกอย่างตรงนี้จะเป็นเรื่องปลอดสารก็เกี่ยวกับ
ค่ะ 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 อือหือ
หนึ่งสุขภาพดีสองทานแล้ว
ใช่ อร่อย
มันมันจะจะพูดถึงในเรื่องสิริมงคลเหมือนเราทานแล้วมันเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองคนเราสุขภาพดีแข็งแรงก็เป็นสิริมงคลแล้วใช่ไหมลูก
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณแม่
ทำอะไรก็สำเร็จค่ะ
จานนี้นะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพอีกหนึ่งจานค่ะแล้วก็เพิ่มสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยทานไปด้วยมีความสุข
ค่ะ ค่ะ อย่างอย่างตัวนี้นะคะ
อันนี้เลยค่ะ
สลัดงาดำ
ค่ะ
ตัวนี้เป็น
อันนี้ก็เพื่อสุขภาพสาว
เมนู ค่ะเมนูขึ้นใหม่
ๆอืมอันนี้เมนูใหม่เลย
ตัวนี้ค่ะ เมนูใหม่ใหม่เลยนะคะเพื่อสุขภาพของสาวๆไม่ว่าแต่สาวๆหรือว่าผู้สูงอายุที่ไม่ต้องการคอเลสเตอรอลสูง
ค่ะ อืม ใช
ก็มาทานตัวนี้ได้แล้ว
่ ค่ะ
สุขภาพของเขามันเป็นสร้างภูมิต้านทานใช่ทุกอย่างข้างในมันเสริมสร้างด้วยอาหารเราไม่ต้องไปใช้ยาเลยนะคะ
มันต้องจากข้างในอะเนาะคุณแม่ ค่ะ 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 จานนี้ต่อไป
อย่างอย่างจานตัวนี้มันก็จะเป็นกึ่งกึ่งอาหารฝรั่งหน่อย
อือฮึ ค่ะ
ก็พวกเป็นไข่ไข่นี้เราก็ใช้มีเป็นเป็นเป็นไข่กวนนะคะ
ไข่เหลืองสวยมาก
กับ ค่ะเป็นแต่ไข่นี้ก็ใช้ไข่ธรรมชาติมากไข่ปลอดสาร
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
มาทำนะคะค่ะแล้วก็จะมีมีเซตให้อีกตัวของเขาก็จะเป็น
ค่ะ
ขนมปังกระเทียม
ค่ะ
นะคะใช้เป็นขนมปังเวียดนามฝรั่งเศสมาใส่
อืมค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นซุปคลอโรฟิล นะคะ
อ๋อ
ค่ะใช้คลอโรฟิล
หนูเคยเห็นเฉพาะผสมในน้ำทานกับคลอโรฟิลล์
ค่ะ
อันนี้เอามาผสมทำเป็นซุป
คลอโรฟิลตัวนี้ก็คือเป็นบรอกโคลี
อืมค่ะ
เอามาจากบรอกโคลีลูกปั่นออกมามาใส่ในเนื้อโจ๊กนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ก็จะเป็นถึงจะทานอย่างนี้ทานตัวนี้ลงไปมันก็เป็นสุขภาพแล้ว
ใช่ค่ะแล้วทุกๆเมนูนี้นะคะคุณแม่เป็นคนคิดค้นเอง
ค่ะ ก็ แม่มั่งลูกสาวมั่งค่ะ
ลูกสาวบ้างค่ะช่วยกัน
ผสมผสานกัน
ช่วยกันคิดค้นเมนูเพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อคุณผู้ชมด้วยแล้วร้านนี้นะคะครัวเช้าดังมากเกี่ยวกับเรื่องของลูกสำรองหรือที่ภาษาอีสานเรียกว่า
ค่ะ ใช่ หมากจองค่ะ
หมากจองนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาดูกันว่าแต่ละเมนูรสชาติเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนะคะ อยากให้คุณแม่ฝากร้านครัวเช้ากับคุณผู้ชมด้วยค่ะ ว่าครัวเช้ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง แล้วก็อาหารแต่ละอย่างมีอะไรพิเศษยังไงบ้าง ให้คุณแม่ฝากร้านเลยค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ทางร้านเรามีโปรโมชั่นคืออย่างนี้ค่ะตอนนี้สินค้าเราทางท็อป
ค่ะ อือฮึ
หรือเซ็นทรัลก็ได้นำสินค้า
สินค้าได้เข้าไปในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วค่ะ
ค่ะเขารับทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
พอดีช่วงนี้ก็เลยทำการตลาดให้เขาหน่อย
อือฮึ
ถ้าใครไปซื้อสินค้าที่มี
ค่ะ
ยี่ห้อของ เค พี House นะคะ
ค่ะ
ที่โน่นก็จะมี ลูกสำรองเป็นกล่องและลูกสำรองเป็นขวดเหมือนกับรังนก
อืม
แล้วก็มีข้าวกล้องสวรรค์แม่กัลยาอีกเมนูนี้
ค่ะ อือฮึ
นี่นะคะมีทั้งหมดห้ารสนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ได้นำเข้าไปจำหน่ายอยู่ในท็อปนะคะ ท่านไหนที่ซื้อแล้วอย่าทิ้งบิลสลิป
อ๋อสลิป
เอามาได้ลดหนึ่งสองต่อนะคะลดหย่อนในเรื่องเมนูอาหารได้ลดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อีกต่อหนึ่งก็คือซื้อสินค้าจากเราได้ลดอีกต่อหนึ่งได้สองต่อค่ะ
ก็ได้ลดอีก โอ้โหก็เรียกได้ว่าถ้าท่านผู้ชมนะคะ ไปเลือกซื้อสินค้าที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ สลิปใบเสร็จรับเงินนะคะ อย่าทิ้งให้นำมาหรือว่าถ้ามีโอกาสมาทานอาหารเช้า แล้วก็มาร้านขายของที่ระลึกของคุณแม่นะคะนำสลิปใบเสร็จรับเงินนะคะ มาเป็นส่วนลดของทางร้านได้ด้วย
ได้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่มาก ๆเลยค่ะที่ให้เรามาเยี่ยมในรายการนะคะ
ค่ะค่ะ
เมนูชวนชิมวันนี้ เดี๋ยวแจ็คต้องขอตัวกับคุณแม่ก่อนทานอาหารเมนูวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความอร่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะ คุณผู้ชมแจ็คจะพาคุณผู้ชมไปชิมเมนูร้านไหนต้องติดตามค่ะ วันนี้เราสองคนขอตัวทานอาหารก่อนลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ